มาโน่เผยหลังมีข่าวลือทีมวีลีกจีบคุมทีม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับทีมในลีกของเวียดนามได้ยื่นข้อเสนอให้มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่พิจารณาแล้วนั้นล่าสุดมีความคืบหน้าออกมาว่ากุนซือชาวเยอรมันบราซิลวัย 47 ปีต้องการความชัดเจนของสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงปลายปีนี้โดยเจ้าตัวยังมีความสุขกับการทำงานที่เมืองไทยและมีเป้าหมายต้องการพาทัพช้างศึกลุยศึกอาเซียนคัพ 2023 ที่จะแข่งขันกันในช่วงต้นปี 2024 ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งจากความไม่ชัดเจนของสัญญาระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและมาโน่ทำให้มีข่าวลือโยงจากทีมจากต่างประเทศเข้ามานั่นเองโดยมาโน่ได้เผยว่า
ทำ
ข่าวลือที่ออกมาจะไม่เกิดขึ้นหากทางสมาคมยืนยันชัดเจนที่ต้องการทำงานร่วมกันกับผมผมอาจไม่ใช่โค้ชที่สมบูรณ์แบบเราอาจจะแพ้ในบางเกมที่ไม่จำเป็นแต่ผมรู้เมื่อถึงเวลาสำคัญเราก็สามารถทำผลงานที่ดีออกมาได้ผมเชื่อว่าสไตล์การเล่นของผมเหมาะกับทีมชาติไทยตอนนี้ผมต้องการโอกาสพาทีมชาติไทยไปแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่กาตาร์หากผมทำผลงานไม่ดีผมก็พร้อมที่จะกลับบ้านมาโน่กล่าว เผยพรรษาได้จรดปากกาต่อสัญญาใหม่กับบุรีรัมย์แล้วเผยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำการต่อสัญญากับพรรษาเหมวิบูลย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเจ้าตัวมีสัญญาเดิมกับทีมจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อ 13 นักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาล 2022-2023 โดยความคืบหน้าล่าสุดก็ได้มีรายงานออกมาว่าในรายของพรรษาเหมวิบูลย์ได้ทำการต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปแล้วซึ่งจากรายงานได้รับการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดของพรรษาเหมวิบูลย์กองหลังคนสำคัญของปราสาทสายฟ้าว่าเจ้าตัวได้ต่อสัญญาใหม่ออกไปแล้วแต่ยังไม่ระบุถึงเรื่องของจำนวนปีที่ทำการต่อออกไปแต่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าแนวรับวัย 32 ปีจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะลงเล่นในศึกช้าง FA คัพ 2022-2023 รอบรองชนะเลิศพบการท่าเรือ FC ในวันพุธที่ 19 เมษายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามดราก้อนโซล่าพาร์คสเตเดียม จังหวัดราชบุรี